แรงใดๆ หรือจะสู้แรงแห่งศรัทธา คาถาเสริมบารมี หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ท่านได้ทรงเมตตา นำมาให้ท่านทั้งหลายได้สวดได้ภาวนา เสริมสร้างบารมีธรรม ได้มีฐานแห่งบุญ รับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต โดยไม่เกิดเหตุทุกขลาภใดๆ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โลกุตตะรัง มัคคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สติปัฏฐานัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัมมัปปะธานัง ฌานัง โลกุตตะรัง อิทธิปาทัง ฌานัง โลกุตตะรัง อินทริยัง ฌานัง โลกุตตะรัง พะลัง ฌานัง โลกุตตะรัง โพชฌังคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัจจัง ฌานัง โลกุตตะรัง สมะถัง ฌานัง โลกุตตะรัง ธัมมัง ฌานัง โลกุตตะรัง ขันติ ฌานัง โลกุตตะรัง อายตนะง ฌานัง โลกุตตะรัง ธาตุ ฌานัง โลกุตตะรัง อาหารัง ฌานัง โลกุตตะรัง ผัสสัง ฌานัง โลกุตตะรัง เวทนัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัญญัง ฌานัง โลกุตตะรัง เจตะ ฌานัง โลกุตตะรัง จิตตัง ฌานัง โลกุตตะรัง สวาหะ โลกุตตะรัง สวาหายะ โลกุตตะรัง มัคคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สะติปัฏฐานัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัมมัปปะธานัง ฌานัง โลกุตตะรัง อิทธิปาทัง ฌานัง โลกุตตะรัง อินทริยัง ฌานัง โลกุตตะรัง พะลัง ฌานัง โลกุตตะรัง โพชฌังคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัจจัง ฌานัง โลกุตตะรัง สะมะถัง ฌานัง โลกุตตะรัง ธัมมัง ฌานัง โลกุตตะรัง ขันติ ฌานัง โลกุตตะรัง อายะตะนัง ฌานัง โลกุตตะรัง ธาตุ ฌานัง โลกุตตะรัง อาหารัง ฌานัง โลกุตตะรัง ผัสสัง ฌานัง โลกุตตะรัง เวทะนัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัญญัง ฌานัง โลกุตตะรัง เจตะ ฌานัง โลกุตตะรัง จิตตัง ฌานัง โลกุตตะรัง สวาหะ โลกุตตะรัง สวาหายะ โลกุตตะรัง มัคคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สะติปัฏฐานัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัมมัปปะธานัง ฌานัง โลกุตตะรัง อิทธิปาทัง ฌานัง โลกุตตะรัง อินทริยัง ฌานัง โลกุตตะรัง พะลัง ฌานัง โลกุตตะรัง โพชฌังคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัจจัง ฌานัง โลกุตตะรัง สะมะถัง ฌานัง โลกุตตะรัง ธัมมัง ฌานัง โลกุตตะรัง ขันติ ฌานัง โลกุตตะรัง อายะตะนัง ฌานัง โลกุตตะรัง ธาตุ ฌานัง โลกุตตะรัง อาหารัง ฌานัง โลกุตตะรัง ผัสสัง ฌานัง โลกุตตะรัง เวทะนัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัญญัง ฌานัง โลกุตตะรัง เจตะ ฌานัง โลกุตตะรัง จิตตัง ฌานัง โลกุตตะรัง สวาหะ โลกุตตะรัง สวาหายะ โลกุตตะรัง มัคคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สติปัฏฐานัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัมมัปปะธานัง ฌานัง โลกุตตะรัง อิทธิปาทัง ฌานัง โลกุตตะรัง อินทริยัง ฌานัง โลกุตตะรัง พะลัง ฌานัง โลกุตตะรัง โพชฌังคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัจจัง ฌานัง โลกุตตะรัง สมะถัง ฌานัง โลกุตตะรัง ธัมมัง ฌานัง โลกุตตะรัง ขันติ ฌานัง โลกุตตะรัง อายตนะง ฌานัง โลกุตตะรัง ธาตุ ฌานัง โลกุตตะรัง อาหารัง ฌานัง โลกุตตะรัง ผัสสัง ฌานัง โลกุตตะรัง เวทนัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัญญัง ฌานัง โลกุตตะรัง เจตะ ฌานัง โลกุตตะรัง จิตตัง ฌานัง โลกุตตะรัง สวาหะ โลกุตตะรัง สวาหายะ โลกุตตะรัง มัคคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สติปัฏฐานัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัมมัปปะธานัง ฌานัง โลกุตตะรัง อิทธิปาทัง ฌานัง โลกุตตะรัง อินทริยัง ฌานัง โลกุตตะรัง พะลัง ฌานัง โลกุตตะรัง โพชฌังคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัจจัง ฌานัง โลกุตตะรัง สมะถัง ฌานัง โลกุตตะรัง ธัมมัง ฌานัง โลกุตตะรัง ขันติ ฌานัง โลกุตตะรัง อายตนะง ฌานัง โลกุตตะรัง ธาตุ ฌานัง โลกุตตะรัง อาหารัง ฌานัง โลกุตตะรัง ผัสสัง ฌานัง โลกุตตะรัง เวทนัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัญญัง ฌานัง โลกุตตะรัง เจตะ ฌานัง โลกุตตะรัง จิตตัง ฌานัง โลกุตตะรัง สวาหะ โลกุตตะรัง สวาหายะ โลกุตตะรัง มัคคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สติปัฏฐานัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัมมัปปะธานัง ฌานัง โลกุตตะรัง อิทธิปาทัง ฌานัง โลกุตตะรัง อินทริยัง ฌานัง โลกุตตะรัง พะลัง ฌานัง โลกุตตะรัง โพชฌังคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัจจัง ฌานัง โลกุตตะรัง สมะถัง ฌานัง โลกุตตะรัง ธัมมัง ฌานัง โลกุตตะรัง ขันติ ฌานัง โลกุตตะรัง อายตนะง ฌานัง โลกุตตะรัง ธาตุ ฌานัง โลกุตตะรัง อาหารัง ฌานัง โลกุตตะรัง ผัสสัง ฌานัง โลกุตตะรัง เวทนัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัญญัง ฌานัง โลกุตตะรัง เจตะ ฌานัง โลกุตตะรัง จิตตัง ฌานัง โลกุตตะรัง สวาหะ โลกุตตะรัง สวาหายะ โลกุตตะรัง มัคคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สติปัฏฐานัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัมมัปปะธานัง ฌานัง โลกุตตะรัง อิทธิปาทัง ฌานัง โลกุตตะรัง อินทริยัง ฌานัง โลกุตตะรัง พะลัง ฌานัง โลกุตตะรัง โพชฌังคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัจจัง ฌานัง โลกุตตะรัง สมะถัง ฌานัง โลกุตตะรัง ธัมมัง ฌานัง โลกุตตะรัง ขันติ ฌานัง โลกุตตะรัง อายตนะง ฌานัง โลกุตตะรัง ธาตุ ฌานัง โลกุตตะรัง อาหารัง ฌานัง โลกุตตะรัง ผัสสัง ฌานัง โลกุตตะรัง เวทนัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัญญัง ฌานัง โลกุตตะรัง เจตะ ฌานัง โลกุตตะรัง จิตตัง ฌานัง โลกุตตะรัง สวาหะ โลกุตตะรัง สวาหายะ โลกุตตะรัง มัคคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สติปัฏฐานัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัมมัปปะธานัง ฌานัง โลกุตตะรัง อิทธิปาทัง ฌานัง โลกุตตะรัง อินทริยัง ฌานัง โลกุตตะรัง พะลัง ฌานัง โลกุตตะรัง โพชฌังคัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัจจัง ฌานัง โลกุตตะรัง สมะถัง ฌานัง โลกุตตะรัง ธัมมัง ฌานัง โลกุตตะรัง ขันติ ฌานัง โลกุตตะรัง อายตนะง ฌานัง โลกุตตะรัง ธาตุ ฌานัง โลกุตตะรัง อาหารัง ฌานัง โลกุตตะรัง ผัสสัง ฌานัง โลกุตตะรัง เวทนัง ฌานัง โลกุตตะรัง สัญญัง ฌานัง โลกุตตะรัง เจตะ ฌานัง โลกุตตะรัง จิตตัง ฌานัง โลกุตตะรัง สวาหะ โลกุตตะรัง สวาหายะ